ไม่ค่อยอ๋อเท่าไหร่อะไรเนี่ย
โอ้ยไม่หมดหลังเลย
ตัวเอง ไล่ลงมาดิ
ฮะ
ไล่ลงใหม่
ไปลงไหนนะ
ไล่ลงจากหลัง ไล่ลงจากหลังใครนั่งข้างหลัง
อีนี่หูไม่ดีอ่ะ
เอาเก็บ
เร็วๆเขารอมึงอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้โห
แหมทำเสร็จกันมาก็ถึงตาที่พอดีไง จับเนี่ยบอกเร็วๆโอ้
แล้วแม่งทำเยอะด้วย วันหลังแดกอะไรอย่างหนึ่งปุ๊บเขียนรอเลยนะ
กำลังบรรเลง เฮิม โพส2โอ้โหเบียร์ แดกไฮเนเก้นตั้งแต่บ่าย ไฮเนเก้น
ทำไมทำแตกเหรอ
รออะไรล่ะ
โอ้ยแตกมาชาติหนึ่งแล้ว
แค่ยกเจ็ตผ่านนั่น เฮ้ยจะมีงู
ไอ้เจมไอ้เจมโดน6 ขวดไม่ใช่เหรอเมื่อคืน
เอาเหรอไม่รู้
ทำไมทำแตกเหรอ
ลีโออีเจมโดนลีโอ6 ขวด
ทำไมอ่ะ
ยกลังแล้วลังโปร ดีไม่ทั้งลัง
ไปทำแตกเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้มันเห็นแต่ใครพูดปะ
พี่ขอเวลาแป๊บนึงนะ
เห็นน้ำเจิงเลย
เอาเค้กโลมาเดี๋ยวนี้เลยเค้กโลส้มเนี่ย
ให้ไปแล้ว ก็ให้หย่อนใส่กระเป๋าให้ไป13
ให้
บาทไงเค้กไป12 บาทที่เสียขาดทุนไปบาทหนึ่งนะเนี่ยฮะ
ที่หยอดมาแม่งล่วงพื้นหมดเลยเห็นเก็บอยู่อะ
มั่ว ตีทีนี้เข้ากระเป๋าเสื้อหมดเลยเนี่ยเหลืออยู่2 บาทในตัวเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยจะดูปะ
อันนี้จริง
นะจริงเลยนะ
อันนี้จริงว่าล่วงกับพื้นหมด
โอ้เห็นว่าเขาเก็บมันเสียงกรองรังเฮ้ยเกินไปบาทนึงหย่อนเข้าบาทเดียว เดี๋ยวทงในผ้าตกเต็มเลย
กล้าพูดเลย
พี่บอย อีสปอร์ตด้วยนะ
กี่ขวด
ขวดเดียวเอง
ทำไมทำแตกเหรอ
รออะไรอ่ะ12 บาทแล้วเหรอจะบาทคิดว่า10 บาท
มึงคนผิดแล้วมึง
เร็วๆดิ
4 ทุ่มอยู่2 วันจริงๆ
เงี้ยเด็กติดเกม
พวกติดเกม
เชอะ เร็วดิ
เฮ้ยโอ้โหโทรศัพท์ไม่มีเครื่องคิดเลขใช่ไหม
สบาย เร็วๆโอ้โห เร็วๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
86
มาเนี่ยคิดให้ตัวเองคิดให้
80
แป๊บนึงเครื่องโหลดอยู่86นะ
86 ลบ
โอ้
314.50
3 3 1 4 จุด
เหลือ 228.5
แดกข้าวไป228.5สบายแล้ว มึงจะแบ่งแยกเป็นทับทิมกรอบกับมะม่วงยังไงก็ไม่รู้ พอๆกันเลย
บ้าทับทิมกรอบก็100เราไม่ใช่หรอ
หมูกระทะบุฟเฟ่ต์ได้หัวนึงน่ะ
60 60อันนี้อีก20เนี่ยทับทิมกรอบ100พอดีเลยเนี่ย
80 เฮ้ยเงินเข้า600ไม่ใช่ 300 เดี๋ยวก่อน600เท่าไหร่วะเนี่ย
นี่ไงมันก็ซื้อนี่
622.50ตั้ง
ตั้งด้วย
622เหรอ
.50 ตั้ง
622.50
ตั้ง
กูตั้งแล้ว เตะทันทีเลย
ลบ86
-86
ลบ 314.50
-314.50
เท่ากับ
222
สอแดกข้าวไป222ค่ะ กินข้าว
ข้าวกินเหี้ยเลยเนี่ย
มาเมี่ยง
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ
ทับทิม
ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องแล้วก็ น้ำพริกแคบหมูน้ำพริกอ่อม
ขนม เบี้ยง
น้ำพริกอ่อม
น้ำพริก
น้ำพริกหนุ่ม
เออน้ำพริกหนุ่ม
นมด้วย แคบหมู
อะไรอีก อะไรอีก
มะพร้าว
อามยำ10 บาท
ยำ
น้ำมะพร้าวเห็นยัง
เออ มะพร้าวหาไม่เจอ
น้ำมะพร้าว
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เขียนเวิร์บ222
แล้วเดี๋ยวเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกวันสุดท้ายแล้วพี่เจเขาไม่ดูหรอก
ให้เขาดูอ่ะ
เขาดูอะ
อุ้ยเธอเขียนเป็นบรรทัดหนูขอกระดาษอีกแผ่นหนึ่งอ่ะชิบหาย
เจ๊
ให้หนูเขียนย่อๆเนี่ยเหอะ
กูเพิ่ง ไม่ใช่กูเพิ่งเคยเห็นคนทำ PCL 2แผ่นนะไอ้เหี้ย
นี่จะต่อแผ่น3นี่แล้วเนี่ย สิ้นเดือนพอดี222แดกกับข้าว ทำมึงเอ้ย
กับข้าวที่เขาเลี้ยง200ด้วยนะ
จริงเหรอ จริง
เออ
ไม่รู้สึกเลย
ขนาดเขาเลี้ยงตั้ง200แถมไก่อีกตัวนะเว้ย
ไก่ก็ไม่ได้กิน
เนี่ย
โอเคลงตัวอุ้ยลืมหยอด
ไป
ฝากถุงข้างๆเลยได้ไหม ไอ้ของหนูหาง่าย หนูต้องทำที่การหลายแบบว่าคือแบบ
หาง่าย อย่าหาไม่เจออีกที
นี่ถุงใครเนาะ
อย่าใส่ถุงกูนะ ใส่ถุงกูมีทิ้งนะ
อุ้ยเนี่ยถุงเยอะๆของฉันแน่นอน ว่าจะ ถุงแม่งหนาใครเพื่อนเลย
เฮียแดกอย่างนี้เดือนนึงเงินเหลือเหรอวะ
เมื่อคืนกดมา 9,500 แล้ว300เนี่ย สบู่ลูกนิมิตยังไม่ได้เลยใช่ไหม
พีระมิ
จะกดมาเอาสบู่
ด สบู่บ้านมึงเนี่ย 9,500
นั่นแหละ
มีเหลือติดไปป้ายเดือน500
ฮะ500หนูกดตั้งแต่ตี 3แล้ว 9,500 นี่ก็คือเพิ่งกดอีกเมื่อคืน
หมดยัง
เฮ้ยมีเกมด้วย น่าเล่นว่ะ
เดี๋ยวขอเอาเสบียงก่อน
มันโทรได้ป่ะขอ